การเรียนการสอนสพฐค่ะ สำหรับผลงานในปี 2566 นะคะ ท่านได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปีการศึกษา Achievement Award ครั้งที่ 2 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2566 ประเภทรายการผลงานศึกษานิเทศดีเด่น รางวัลยอดเยี่ยมสุรินทร์เขต1นะคะ ประเภทผู้ขับเคลื่อนทางสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2500 คุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐานใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ประจำปี 2566 ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 รางวัลคุณภาพระดับดีมากนะคะสำหรับในปีนี้นะคะ ปี 2500 เทศยอดเยี่ยมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ขั้นพื้นฐานประจำเขตตรวจราชการที่ 13 ประจำปี
อันนี้หนูถ่ายคลิปค่ะ
2567 และได้รับคัดเลือกผลงานแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศนวัต